สิ้นสุดการรอคอยแล้วทุกคน ใกล้จะประสบผลสำเร็จของการเฮ็ดนาข้าวปีนี้แล้ว นี่มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์นะทุกคน สบายดี พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ นี่ ได้รถปั่นมาแล้วหรือว่ารถนวดข้าวนะทุกคน เพิ่นก็เตรียมเอาไถใส่เรียบร้อยละ มาเบิ่งตอนใกล้ๆก็คือว่าบ่ได้ใหญ่ปานใดนะทุกคนกองข้าว มาลุ้นนำกันว่าจะได้จักเป่าเด้ บ่ฮู้ว่าไผสิขึ้นก่อนสิให้อ้ายหรือว่าเรา นี่ทุกคน ตอนนี้แม่นเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เนาะหาแนวกินให้เพิ่นกินข้าวตอนเช้า โอ้พอดีเพิ่นกินแล้วเด้ทุกคนเพิ่นพอดีเพิ่นมา สิเริ่มปั่นกันแล้ว แต่ว่าเราบ่ได้กินข้าวเทื่อเลย น่าจะให้แฮงผู้ชายขึ้นก่อนแหละ บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ก็เจ็ดโมงปลาย ท้าวคูนี่ท่ากินเฟืองเลย โอ้สังกะสีคือว่าบินไปอยู่เทิงพุ่น <laughs> คอกเฟืองพอนะทุกคนเตรียมไว้เรียบร้อยละ จะบ่ได้อั่น แปลงหลายดอก เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เพหลายทุกคนเฮ็ดมาหลายปีแล้วมีแต่ว่าซ่อมแซมเอาซ่อมแซมเอาไม้ใส่บางบ่อนซื่อๆจ๊ะเอ๋ เพิ่นจะมาชนค่ะบ่ได้เลย สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว นี่ทุกคนในที่สุดมื้อที่รอคอยก็มาฮอดทุกคนนี่รถปั่นข้าวมาฮอดแล้วเป็นเรียบร้อย ก็คือเป็นมื้อที่ พี เอฟ ซี ก็รอคือกันเนาะเพราะว่าได้พากันเดาเข้ามาว่าจะได้จักเป่าทุกคน เฮาสิเว้าอยู่ในคลิปเลยฟันธงเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาจะเอาหกสิบห้าเป่านะทุกคนแม่เอาจักเป่าแม่ แม่ห้าสิบแหม ปีกายนี่ได้ห้าสิบสาม มาทุกคนป้าเฮานี่ก็ถือว่า เอาไก่ขึ้นมาเกือบฮอดสิบเป่าเลยเนาะ สิบปลายเป่าสิบเอ็ดสิบสองเฮาไก่ขึ้นมาแม่มาเบิ่ง แม่หยับเข้ามา ป้าทุกคนรู้สึกตื่นเต้นเลยมื้อนี้ เฮาน่าจะบ่ได้ขึ้นดอก เพราะว่าคนหลายแล้วเห็นอันพี่น้องเอื้อย เอื้อยไผ่นะทุกคนทางอัน ทางบ่ฮู้ว่าทางเป็นทางแม่หรือทางพ่อเพิ่นมาช่วยนะทุกคนผู้ชายสามคนก็ถือว่า สุดยอดแล้ว <laughs> เฮาก็สิบ่ได้ขึ้น บางเทื่อก็สิขึ้นไปหน่อยนึงขึ้นไปช่วยเพิ่น เปลี่ยนกันนะทุกคนแต่ว่าคือสิบ่ได้ออกแฮงหลายดอก นี่ เยี่ยม เอาไทยไว้เรียบร้อยแล้วไทยที่เราจะใส่ก็คือเป็นไทยอัน ห้าสิบโลนะทุกคน มาลุ้นนำกันเด้อว่าจะได้จักเป่า มี พี เอฟ ซี เพิ่น อ่าคอมเมนต์เข้ามาหลายๆเลยว่าก็มีทั้งเจ็ดสิบแปดอีหยังหลายๆอย่างเลยจื้อไว้ทุกคนถือว่าหลายถ้าเบิ่งว่าแม่นไผสิถูกเนาะทุกคน เอื้อยตู้กะกำลังออกมาสิให้อ้ายกับอันพี่น้องเอื้อยไผ่หั้นแหละเพิ่นขึ้นก่อนนะทุกคน ตื่นเต้นมาหาลุ้นนำกันทุกคนเอ้ย เริ่มแล้วทุกคน มาเบิ่งข่าวเป่าแรกเฮา ว้าว ไม่อย่างพอ ว้าวทุกคนเบิ่งเฟืองขึ้นไปฮอดพุ่น ไอ้คุณ เฟืองไปถมเจ้า เป่าเป่าแรกเป็นเม็ดแล้วแหละเนาะเบิ่งเนี่ย <laughs> นี่ทุกคนมาแล้ว เป่าแรกแห้งมัน เป่าขึ้นใหญ่ได้สิได้ฮอดหกสิบอยู่บ่ เจ้าเตี้ยมาคุมงานบ่ แห้งหลายแล้วทุกคนแห้งผู้ชายหลายล่ะคือสิบ่ได้ขึ้นดอก มาทุกคนตอนนี้เขาหาก็ไปซื้อน้ำมาซื้อน้ำก้อนซื้อน้ำสดน้ำหวานมาให้เพิ่นนะทุกคนสิมาเบิ่งว่าตอนนี้ได้จากเป่าแล้ว สิฮอดหกสิบที่หมายไว้บ่น้อ <laughs> น่าจะบ่ฮอดดอกรู้สึกว่าเป่าเข่าใหญ่นะแม่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อุ้ยได้ซาวแล้ว ซาวแล้วอยู่นี่ ซาวแล้ว ฮอดแล้วสาวเป่า อีแม่นับเบิ่งไหม ຮອດແລ້ວ <laughs> นับผิด ได้สิบแปดเป่าแล้วทุกคนอยู่นี่ แม่แย่งเมืองเข่าเฮาสิบแปดเป่าแล้ว เบิ่งต้นตากับเจ้าเตี้ยนั่นนะ <laughs> มาคุมงานตั้งแต่เริ่มดำจนมาเกี่ยว ปั่นกันมา อ้ายเฮาเสือลายนะทุกคน ว้าว คอกเฟือง มา <laughs> เนี่ย ทุกคนมาเจ้าเตี้ย รู้สึกว่า แกเป่าเข่ามาบัดใดใจใจเต้นตึบตับตึบตับนะทุกคน ว่าสิฮอดหกสิบบ่ ใจเต้นตุบตับตุบตับว่าสิฮอดหกสิบบ่เนาะ นับใหม่ก่อน หนึ่งสองสามสี่ โซสี่ โซสี่เป๋า แม่บ่ใส่ฝาปิดปากวะ เบิ่งหมอเขา โอเค ทุกคนมาเบิ่งเฟืองเฮา โหเฟืองออกนอก ว้าว คุณแม่ยืนคุม เจ้าเตี้ยบ่ย่านหวะ ทุกคนเบิ่งน้องๆเพิ่น จ้าเอ๋ โอ้ยตาช้างแท้นะ ตาช้างแท้ไม่ได้ตกเป็นตาช้างเลย มานี่ไว้ มาหาเอ้ยไว้ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคน มาเบิ่งรถปั่นข่าวไว้ <laughs> มันจะดูดนมเจ้าเตี้ยอ้าย เจ้าเตี้ยให้น้องดูดนมเนี่ย จังเป่าละ เอา เอาขึ้นเลย เจ้าเตี้ยให้ยัง
น้ำเลิกขนาด น้ำปันเขา
พาคุณมาแล้วคุณ
เลขสาม สามสิบ
นี่ทุกคนตอนนี้กับปั่นข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียว ตัวนี้จะเป็น ข้าวเจ้าแม่คนร้องปัน มารุ่นเบิ่งข้าวเจ้าจะได้จากเป๋า
ตัน
อ้ายข่อยยำข้าวเปลือกกินละ
ตันมา ไปไหน คนเลย
ให้กินแล้ว กินกับน้ำแข็งละ ถ้าพี่ฟ้าเอาไปกับมอไซค์ทุกคนเอ้ย ทหารวะหลานเหรอ ตำรวจ ตำรวจบ่ และตอนนี้ก็ปั่นเรียบร้อยทุกคน ทั้งเบิดแมน <laughs> ทุกคน ป้าเดาไว้ไก่ขนาดเลย ได้ต่ำก่อนปีกายนี้ทุกคนแต่ว่าหัก เป่าหันจะใหญ่กว่าปีกายนี่ปีกายนี่หันเป่าห้าสิบโล แล้วเอาซิงมาสั่งเบิ่งทุกคนเป่านี่นะจะเป็นเป่าหกสิบโลทุกคนเลย ถ้าสมมุติว่าเป่าซาปีกายนี่ก็สิประมาณได้ห้าสิบปลายพุ่นแหละเนาะ ทั้งเบิดหันได้ห้าสิบเอ็ดเป่าทุกคน ห้าสิบเอ็ดแต่ว่าเป่าตวนปลายหนึ่งหันครึ่งหนึ่ง <laughs> ซากกันเลยว่าได้เด้ นี่เป่านี่ทุกคน นี่ทุกคนปลายห้าสิบเอ็ด คันรวมทั้งเบิดหันก็สิประมาณ ห้าสิบหั้นแหละแล้วก็ไล่ตัวนั้นเป็นห้าสิบเอ็ด สำหรับข้าวเจ้าหันได้สิบสามเป่า ข้าวเหนียวหันได้สามสิบเจ็ดเนาะทุกคนถือว่า เฮายังไปบ่ฮอดซ้ำทุกคนเอ้ย นี่ แม่เดาถูกผู้เดียวนะ มีไผเดาถูกแน่เนาะ พี เอฟ ซี เบิ่งไปเลาะเลื่อนเบิ่งคอมเมนต์คืนกัน ส่วนหลายก็มีเห็นสูงๆนะทุกคน ส่วนหลายก็เจ็ดสิบปลายหกสิบปลาย นี่ อันนี้ก็เข้าฮอนไดแล้วรถหนึ่งกำลังขนขึ้นเล้าทุกคน ไปพาไปเบิ่งเฮาคือสิบ่ได้หามแล้วปีนี้มีแรงงานหลาย ปีนี้เบาแน่ปีนี้นะบ่ได้ใช้แฮงหลายปานใดก็สิพากันเอาขึ้นเล้าเบิดป้าเล้าเฮาสิรับได้บ่หลายปีแล้วเด้เพิ่นกำลังขนขึ้นนะทุกคนป้าจากเป่าแล้วแกมานี่มันหลายเติบไปนี่
เนี่ยน้ำลังพอดีแหละ
อ้ายอยู่ไหนคน
โอ้เอาแม่ตุกพงไทยหนึ่งเด้อ
ป้ารถฮอนได รถฮอนไดแกมานี่จากเป่าอะสิบปลายพุ่นมันบ่
เนี่ยนะตุกพงไทยหนึ่ง
<laughs>
เลือกเลือกข้าวเจ้าไว้
อีแม่ไทยสักลงมาแถววะ
เลือกข้าวเจ้าไว้ข้างเลยเด้อหำ
เป็นอะไรคนอยู่ไหนมาแล้วเขียนเจ้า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 หมดเลยแม่นวะกลับแล้วทุกคนคนกลับแล้ว ตอนนี้กับปานข่าวเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยบ๊ายบาย <laughs> อยากจะบอกที่เธอแต่ว่าเพิ่นก็ยังอันมัดอยู่เบิ่งสิคูณให้
เด้ห้าสิบกิโลมีเจ็ดเป่าเลยนะหกสิบกิโลจักเป่า
สามสิบเจ็ด
เอาคูณได้ไหม
สามเจ็ด
เข่าจักกิโล
เอาอย่างคูณอย่างหกสิบคูณสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดคูณหกสิบหกสิบ
คูณสาม
น้ำหนักมันหกสิบเป่าหนึ่ง
สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่
สองต้นนี่สองพันสองร้อยวะ
สองตนวันนี้เป็นสองตนวันนี้
เออเท่าไดก็สองพันเนาะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่
เออเก้าสิบสี่ถือว่า
จะมาไล่นะทุกคนจะไล่ว่า
ถือว่าถือว่าสองพัน
สิได้จากตน
หรือว่าเออเออเออเนี่ยนี่ฮานาข้าวเหนียวเนี่ยได้อยู่สองต้น
พอ พอสิพามาไล่ว่าได้จากตนว่าสิกุ้มค่าบ่ไล่ลงเงินที่เสียไปนะทุกคน
สองต้น สองพันสองพันสองร้อย
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่กิโล
แมน
เป็นว่าแปลว่าเท่ากับสองต้นนี่นะสองต้นปลายข้าวเหนียวนี่นะ
สองตนปลาย
นี่เออมานี่
โอ้ได้ฮอดสองตนปลายวะน่ะ
แล้วมาบวกกันนี่นะ
เจ้าเจ้าสิบสามแล้ว
เน่
สามสิบเจ็ดใช่ไหม เป็นไรทั้งเขา
ข้าวเจ้าสิบสามโลเออสิบสามเป๋าก็ถืออะดิ
บ่เว้านั่นล่ะเขาเว้าว่าเป่าน้อย มันมีจักกิโลอันเป่าน้อยห้าสิบกิโลมีจักเป่าขอถามมันเป่าน้อยนะ แน่กระทึกนี่นะ
เด้
เป่าใหญ่นี่นะหกสิบกิโลนี่นะมันมีอยู่สิบสามสิบเจ็ดบ่แน่ บัดมาชมกันหน่อย
สามสาม
ศูนย์ สี่ห้าสิบสี่เขียนสี่จีหนึ่งสองเป็นสาม
สองพันเก้าร้อย
หก
แม่นบ่สองพันเท่าใด สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บวกให้สามร้อยห้าสิบ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่
สอง สองต้นหกร้อย
สี่สิบสี่โล
สองพันหกร้อยสี่สิบสี่กิโล
สี่สิบสี่โล
บัดนี้ คูณโลหนึ่งเท่าไหร่ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกโลนึงเท่าใด แปดพันกีบ
แปดพันเอาคูณอีกนี่นะ คูณแปดพันเนี่ยนะเอาสี่แปดสามสิบสองเป็นสอง
เด้
เท่าไหร่ ตกอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสาม
สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนห้าสิบสองพันกีบ คันขายนี่ได้เบิด
อืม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 
แต่ว่า <laughs> ลบออก
หนึ่งสองสาม
เบิดหลายอยู่
นี่ ขายเป็นเงินนะ
ซื้อกิน ซื้อกินรถเท่านั้นสำหรับ
รายรายจ่ายเจ้าจ่ายหยังแน่
<laughs> รายจ่ายช่วงดำนาลกกาหั้นแม่นเราเบิดสิบปลายล้านนี่แหละสิบเอ็ด สิบล้านว่ะสิบถ้วนเลยว่ะ สิบล้านเลยทั้งน้ำมันน้ำหยังจ้างคน
อืม
สิบปลายแล้วก็ถ้าขายรถใหญ่ขาย
เออไล่สิบเลย
เอา ลบ
จ้างข้าวเราเบิดจักล้าน เกี่ยวข้าว
สองล้านปลาย
จ้างเกี่ยวจ้างปั่น
สองล้าน
ไหลไปหมดเลย
สองล้านปลาย สองล้านสองแสน
ปั่นนี่แม่นล้านหกแสนเออสี่แสนหกสิบพัน
ล้านก็จ้ำแม่เป็นล้านนะ
ล้าน เขียนผิดแป๊บนึง แบบนี้ เอาบวก
เอาก็บวกได้ไหม
ซื้อน้ำซื้อในธรรมดาบ่ได้เด้นี่ แบบน้ำส้มน้ำหวานซื้อไปกินนี่บ่ได้หลายเลยอันนี้หลายแต่แนวใหญ่ๆก็ก็สิรูดลื่นกันหน่อยหนึงประมาณห้าหกล้านนี่แหละ สิบสอง สิบสองล้านสิบสามล้าน สิบสามล้านสี่แสนหกสิบปลายพัน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปเข้ามาอยู่ในเล้าข้าวนะทุกคน มาเบิ่งเป่าข้าวเป่าข้าวตัวนี้จะเป็นเป่าหกสิบโล เอาซิงมาสั่งคักแน่นะทุกคน ปีกายนี่เห็นเป่าข้าวห้าสิบโล ค่อยได้ห้าสิบสามขั้นสมมติไล่เป็นอันเป่าข้าวอ่ะ ห้าสิบโลคือเก่านะจะได้ก่ายปีกายนี้ได้ประมาณห้าเจ็ดห้าแปดพู้นแหละ ยังอีกรถหนึ่งพอดีเต็มเล้าแล้วเด้นี่ขนมานี่ เบิ่งอยู่นอกคือว่าหลายหลายนะทุกคนบัดเอามาเข้าในเล้าละไปใส่เบิร์ด <laughs> เอาไปใส่เบิร์ดใช่นะอึบมาทุกคนกินข้าวสวยนำกันเด้อหลังจากปั่นข้าวแล้วเราก็ตำบักหุ่งปิ้งปลาปิ้งเป็ด นี่ตำบักหุ่งฝีมือหลาน้อยมาแล้วชวาบว้าทุกคนน้ำลายแตกเลย มีเลือดแปลงพร้อมแต่ว่าเลือดแปลงออกไปนอกละมีตำบักหุ่งแล้วขอเบิ่งอัน ปิ้งเป็ดนะอ้าวคือใหม่แท้คนเฝ้าคือใหม่ คนเฝ้าก็เฮ็ดใหม่แท้ พร้อมเสิร์ฟ
ฮะเป็นนะ
อุ่นวะนี่ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงยังเก้านาทีแล้วทุกคน ซึ่งว่าเราปั่นข้าวเรียบร้อยแล้วขนข้าวขึ้นเล้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พากันห่างข้าวห่างน้ำกินเรียบร้อยพักผ่อนนะทุกคน เบิ่งท้าวคูณ เพิ่นได้เฟือง กินเฟืองจนแบบอิ่มนะทุกคนนอนเลย จะมาสรุปข้าวทั้งหมดให้ พี เอฟ ซี ฟังก็คือทั้งเบิดเฮาหั้นได้ห้าสิบเป่ากับครึ่งเป่าทุกคนก็เป็นห้าสิบเป่าครึ่งเนาะทุกคนว่าคาดไว้หั้นตั้งว่าหกสิบเจ็ดสิบอะทุกคน อีกอย่างหั้นเป่าเพิ่นก็ใหญ่แน่ทุกคน ตอนนี้คิดว่าแม่นได้เป่าห้าสิบโลมาแม่นแท้เป่าหกสิบเอาสิ่งมาชั่งเบิ่งละ ว่าอยู่แปลกๆคือว่าหนักเนาะทุกคนมาชั่งเบิ่งละกายสิบโล นี่เฟืองเฮา อันนี้จะเป็นเฟืองเจ้าเตี้ยลิ้นท่าละ เบิ่งท้าวคูณเพิ่นกินเฟือง <laughs> จนอิ่มนอนเฝ้าเครื่องเลยอืมรู้สึกว่าข้าวหั้นนะเพิ่นอั่นออกมาส่งออกมานอกหั้นนะถือว่าหลายเติบ ตัวนี้เราจะเอารถปั่นตัวใหม่ ปีกายแต่ละปีให้มันเอาคันที่เคยปั่น ปั่นมาเป็นขาประจำเลยแล้วบัดนี้ มีคนรู้จักที่เพิ่นนั่นซื้อรถปั่นเบาะหรือว่าแนวใด เพิ่นไปเช่ามาเบาะ เพิ่นมีก็เลยว่าเอาเนาะทุกคน คนข้างเรือน รถคันนี้หั้นน่าจะเป็นคันใหม่แหละ เพราะว่าปั่นแรงขนาดเลย เฟืองนี่นะกายเลยนะ ปกติมันจะเต็มบ่นี้แล้วมัน <laughs> ฟงออกนอกเลยเฟือง เบิ่งข้าวยังเป็นเม็ดตัวเป็นตึงๆอยู่นี่ก็มี ยังหลายอยู่เดะนี่ พ่อว่าโอ้เสียดายเดะ แต่บ่เป็นหยังเอาไว้ให้ไก่กินก็ได้ เอาล่ะทุกคนสำหรับข้าวปีนี้เราได้ทั้งเบิดห้าสิบเป๋านะทุกคน ค่าแรงงานปีนี้หั้นไคแน่เนาะ ที่เพิ่นมาช่วย มีอั่นพี่น้องทางเอื้อยไพหั้นเพิ่นมาช่วยก็ต้องขอบใจเพิ่นหลายๆ คันบ่มีเพิ่นเราก็คือสิได้เมื่อยแหละทุกคน ปีนี้ถือว่าเบาแรงงานเราไปหลายเติบแหละ ก็ต้องขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ นี่ ทุกคน ตาแพง เจ้าเตี้ย หยอกข้าวฟูน สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ ขอบใจทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย